สวัสดีครับผม แต่ละมื้อเฮ็ดหยังแน่ EP.2 ครับ
สำหรับในมื้อนี้นะครับเราก็สิเดินทางไปโรงเรียนโคกสง่าสันติสุขอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นครับผม
นี่ครับก่อนออกเดินทางเราก็จัดแจงแต่งของให้เรียบร้อยครับผมพอเรียบร้อยแล้วเราก็พอออกเดินทางกันครับผมสำหรับมื้อนี้ก็หกโมงเช้าคือเก่าครับผมอากาศดีนะครับแต่รถหลายครับมื้อนี้เรียนง่ายครับผมเลียบถนนมิตรภาพไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมเขาก็สิบ่ฟ้าวปานใดหรอกเนาะครับผมนี่ครับบรรยากาศข้างทางบ่เป็นก้าวท้ายให้นะครับ
ไปไปมามาครับลัดธงครับพี่น้องสอดใสบูบาทนี่ครับ อ้ายอ้ายมันแมนบ่อ้ายว่าซั่น เอานะครับเบาๆหลายใหญ่ห้างครับได้แล้วเฮาก็ถึงโรงเรียนโคกสง่าสันติสุขอำเภอแวงน้อยนะครับผมนะครับพอเข้าพื้นที่นะครับก็ให้ทีมงานหน้ารอลงถังน้ำไปท่าเทศบาลนะครับผมจุ่มนี้ก็อ้ายอ้ายมาแม่เจ้าข้าจะถ่ายรูปหลายว่าซั่นนี่ครับอันนี้ก็สิเป็นสองเถิกเกี่ยวกับบักแดงนี่ละครับผมมีประโยชน์ปานใดหรอกครับนี่ครับพอเฮาดำเนินการวางถังวางเสาเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็จะทำการเสามีแหงครับผมแดดฮ้อนครับพี่น้องมันแดดฮ้อนโพดครับเฮ็ดบ่ไหวครับผมเฮ็ดงานยากครับผมต้องเข้าห่มก่อนครับพอเสามีแหงเรียบร้อยนะครับเฮาสิทำการเติมน้ำท่วงถังครับผม
ป้าป้า
เติมน้ำให้แน่ว่าซั่นครับเขาได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลทางขวางนะครับผม
นี่ครับแล้วแล้วเสาสปอตไลท์สูงแปดเมตรเฮาก็เสร็จเรียบร้อยครับ บัดนี้เฮาสิทำการไล่สายไฟครับผม ไปหาเสาทุกต้นนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็สิเป็นทีมงานเหินฟ้าของเฮาครับทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับเฮาสิทำการติดสปอตไลท์ครับบัดนี้ครับเสาละสี่ดวงครับ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเสาสปอตไลท์สูงแปดเมตรหกต้นครับผมนี่ครับ